คือวันนั้นเนี่ยผมเราไปไหนกันมานะพี่ท็อป
อันนี้จะยอมรับหรือปฏิเสธละ
ยังไม่ได้ตอบเลย
อ๋อ
เรื่องเรื่องคุณต้น
อ่ะคุณยอมรับหรือปฏิเสธก่อน
เออคุณเบน
เอาดีๆนะพี่เป็นดารานะ
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่รู้ว่าฟ้านั่งอยู่หลังรถนี่
วันวันนั้นเป็นไงพี่นัทวันนั้นเป็นไง
คือคือวันนั้นมันจะหมดวันแล้วครับมันก็เป็นวันธรรมดาทั่วไปที่แม่งควรจะจบแบบปกติ ผม ผมก็เลี้ยวรถเข้ามาบ้านบ้านอยู่ซอยสุดท้ายไงก็เลี้ยวเข้ามาจะถึงบ้านพี่เบนก่อนตอนนั้นผมผมขับรถพี่ท็อปนั่งนี่ฟ้านั่งหลัง ฟิล์มมืดๆแล้วก็ขับมาเฮ้ยทักเบนจามินหน่อยเว้ยเพื่อนบ้านนะ
เออ
รั้วเปิดรั้วเปิด
รั้วเปิด
โรเบิร์ตโรเบิร์ต
ชะลอรถพี่ท็อปบอกมึงรถกระจกลงกระจกลงปื้อเบนจามินเดินมายิ้มแฉ่งใส่ชุดนอนเดินออกมาบอกเฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ใส่ใส่ใส่กางเกงในปะ
คือ
เดี๋ยวเดียว
ไม่ใส่ ไม่ใส่
ชุดนอนไงชุดนอนชุดนอนชุดนอน
คือ
ความเซอร์ไพรส์คือความเซอร์ไพรส์คือ
แบบผมชอบความโปร่งครับ
กางเกงแล้วเนื้อเลย
เออคือหลับตานึกภาพตามมันจะมีสองลูกใหญ่ๆใช่ป่ะ แต่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะสุทธิวันนั้นเห็นสามลูก
อ๋อมันกลมหมดเลย
คือแบบ
ช่วงหน้าหน้าง้อโรงเรียน
คือพอผ่านวัยหนุ่มมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับเรา
ครับผม
แต่ฟ้าไม่ได้ผ่านนะ
เราเรา
เราไม่รู้ เราไม่รู้
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เออ
คือ คือผมคิดถึง คุณนัทกับคุณท็อปมากไงครับแล้วผมไม่รู้จะแสดงออกความรักยังไงผมก็เลย
ตั้งแต่วันนั้น ไอ้ฟ้ายังไม่ได้นอนเลยนะ
อย่างเงี้ย